สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับงานซ่อมนะครับ ตัวนี้ ส่งมาจาก ที่ไหนนะศรีสะเกษหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ดูข้างกล่องลืมไปแล้วนะครับ ก็เป็น Micro Grid inverter นะครับ GTB 1600 นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ส่งมาด้วยอาการ น่าจะต่อไฟเกินลูกค้าบอกนะครับ มันจะยังใช้ได้อยู่ช่องหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เขาแพ็คมาไม่มีอะไรกันกระแทก แบบด้านข้างเลยนะครับ พอแต่ bubble ตัวมาเฉยๆเนี่ยกันไม่ได้นะครับ นอกจากเราจะเอาอะไรกัน ด้านข้างนะครับทำให้ขั้วหักนะครับ คู่หนึ่ง หักเลย นะครับ เรียบร้อย นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกาวติดไปก่อนลูกค้าบอกเดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดกาวไว้ให้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานซ่อมกันดีกว่านะครับ ว่า ต่อไฟเกิน เขาบอกว่าอาจจะไฟเกิน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมไม่ test นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาออกมาดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรเสียหายตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ถอดฝาออกมานะครับ จะบอกว่าไงเสียหาย มากกว่าที่คิดนะครับ แค่ขั้วหัก ก็ยังว่าหนักแล้วนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ inductor ขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ย แล้ว ตัวนี้หลอดไฟ นี่ จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นหลอดไฟ ผมไม่แน่ใจว่าหลอดไฟอะไร หลอดไฟ แสดงสถานะของ Wi-Fi หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วต่อมาจากตรงไหนไม่รู้นะครับ เนี่ยถูกบัดกรีออกไป ลูกค้าน่าจะไปส่งซ่อมที่อื่นหรือซ่อมมาเองก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมีรอยไหม้อยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง นี่นะครับ น่าจะโดนหัวแรง นะครับ อาการนี้น่าจะถูกบัดกรี นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะผ่านการซ่อมมาแล้วดูจากลักษณะนะครับ ดูฟิวส์นะครับ ฟิวส์นะครับ เปลี่ยนมาแบบนี้นะครับ ใส่ได้นะครับ มันก็ใส่อย่างนี้แหละ แต่ว่า ควรที่จะถอดบอร์ดนะครับ ถอดบอร์ดออกมา แบบของมันนะครับ ของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องถอดบอร์ดออกมานะครับมาดูว่ามันจะมีอะไรเสียอีกนะครับแต่ที่รู้ๆเหม็นกลิ่นไหม้ลืมเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยหนักหนา ไม่รู้ว่าหักขาด นี่นะขาดไปแล้วนะครับขาดคาเลย ขาดคาเลยแล้วจะต่อยังไง นี่นะครับ จะต่อยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับ หักคา หรือเปล่าคาแน่นอนนะครับ ถือว่าอาการ หนักพอควรนะครับสำหรับตัวนี้ หลวมหมดนะครับนี่ก็หลวม เดี๋ยวจะต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ใช่งาน อะไรที่หยาบๆแล้วนะครับต้องเป็นงานละเอียดแล้ว ต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดถี่ยิบเลยนะครับคราวนี้ โอเคก็เดี๋ยวตรวจดูก่อนแล้วกันนะครับว่า เขาทำอะไรมาบ้างนะครับครั้งก่อน เขาทำมาตรงจุดไหนมาบ้างนะครับต้องมาดูกัน เดี๋ยวมาลื้อดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรเสียมากเสียน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ถอดฝา หน้าฝาหลังนะครับฝาหน้าถอดออกมาแล้ว ฝาหลังก็ถอดออกมาแล้วนะครับฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ MOSFET ในส่วนของ AC นะครับ MOSFET AC เนี่ยจะอยู่บนนี้นะครับอยู่ที่ลายกลางเลยนะครับ MOSFET AC จะมีชุดละ4ตัว มีไดโอด อยู่4ตัวนะครับ MOSFET 4ตัวต่อ1ชุด ต่อ1ฝั่งนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นะครับ ก็จะมีไดโอด4ตัว MOSFET 4ตัวเช่นเดียวกัน ในส่วนของ AC จะมี MOSFET ช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับ อันนี้เครื่องไม่รันนะครับแน่ๆเผลอๆเสียบไฟ AC เข้าไปนี่ช็อตฟิวส์ระเบิดอีกนะครับ ตอนนี้ ต้องถอดตัวอุปกรณ์ตัวเสียออกมาก่อนคือตัวนี้นะครับ MOSFET ช็อต แน่นอน 100% นะครับ ในส่วนของ DC Input นะครับเครื่องเปิดไม่ติดด้วยนะครับ ในฝั่งนี้ ก็จะมี MOSFET ช็อตอยู่1ลายนะครับ1 2 3 4นะครับ1ลายก็คือ มันจะมี MOSFET คู่กันเป็นคู่ๆนะครับ นี่ ก็1ลายเนี่ยจะมีอยู่4ตัวนะครับ ก็มันถึงกันนะครับ4ตัวเนี่ย อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตหรืออาจจะช็อตทั้งหมด4ตัวเลย นะครับ ก็ต้องถอดออกมาดูนะครับว่าจะมีตัวไหนช็อตนะครับ มันทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับเพราะว่าในฝั่งของ DC ช็อตอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องก็ไม่รันเพราะว่า ในฝั่งของ AC ก็ช็อตอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะ หลายอาการเลยทีเดียว ไอ้ตรงส่วน connector เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที เอาตัวที่มันช็อตแน่ๆก่อนนะครับถอดออกมา เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับผมก็ถอดอะไรออกมาแล้วนะครับ ก็คือ MOSFET เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ในลายเดียวกันทั้งหมด4ตัวนะครับ ผมก็ไล่ถอดนะครับ ถอดมาได้ทั้งหมด3ตัว ก็มีช็อตอยู่ตัวเดียวนะครับ2ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ แต่ว่าผมแปลกใจทำไมอีกตัวหนึ่งขามันยาวอีกตัวหนึ่งขามันสั้นนะครับ จริงๆมันต้องเป็นขาสั้นทั้งหมดแต่ตัวนี้มาขายาวได้ไง อยู่ตัวเดียวไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันมีช็อตอยู่ตัวเดียวในฝั่งของ DC นะครับ ในฝั่งของ AC ก็ถอด MOSFET ออกมานะครับตัวที่ช็อตออกมาแล้วนะครับแล้วก็ถอดฟิวส์ออกมาด้วยเดี๋ยวจะใส่เข้าไปให้ใหม่ นะครับ ในส่วนของข้างบนเนี่ย ของตัว MOSFET ในฝั่งของ AC จะต้องตรวจเช็คส่วนควบด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ส่วนควบ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัว MOSFET นะครับจะอยู่ฝั่งข้างบน ก็จะมีไดโอดแล้วก็ Zener ไดโอดมีไทเตอร์มี R นะครับมี C เยอะแยะมากมายนะครับต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับว่าไม่มีตัวไหนช็อตเสียหายขาด ช็อตขาดตัวไหนนะครับ ก็ต้องตรวจเช็คนะครับไม่งั้นใส่ MOSFET เข้าไปถ้ามันยังช็อตอยู่ก็ MOSFET ก็ช็อตได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจอย่างละเอียดเลย นะครับ ตำแหน่งฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมดูดตะกั่วออกมาแล้ว แต่ที่ผมสงสัยนะครับ ก็คือไอ้สามขาเนี้ยมันคืออะไรนะครับมันเขียนว่า L N N นะครับ มันจะมีอุปกรณ์ตัวอะไรหรือไม่นะครับเนี่ยทำไมมันดูเหมือนแบบ ขาดไปหรือว่ามันละลาย หรือว่าอะไรนะครับ ข้างล่างเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันก็ไม่มีอะไรเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แล้วอันนั้นมันคือขาอะไรผมไม่เข้าใจ นะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ซ่อมเท่าไหร่ ก็ แต่ละรุ่นมันมาลายวงจรมันจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับเนี่ย ในฝั่งของ DC ที่ผมบอกไปทั้ง4ตัวเนี่ยผมถอดไปทั้งหมด3ตัวนะครับก็เจอตัวเสียนะครับตัวหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ได้ถอดนะครับมันไม่ช็อตแล้วนะครับก็มันมีช็อตอยู่ตัวเดียว โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผม ไล่ใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็จะตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะทำการป้อนไฟเข้าไปนะครับก็ต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจอุปกรณ์ตัวใหม่จะได้ไม่เสียนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะครับว่า ผมจะประกอบ อะไหล่เข้าไปยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อ ครับผมก็ประกอบ เรียบร้อยนะครับขันน็อต ก็ยังไม่ได้ขันทุกตัวนะครับแต่ก็ประกอบ ลงเคสเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ ไอ้ตรงจุดนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็ตัดขาที่มันโผล่ออกมาออกไปเลยนะครับ ก็ใส่ฟิวส์ตัวใหม่นะครับเพราะฟิวส์ตัวเก่ามันขาดนะครับ จับไปจับมาขาดนะครับมันขาดใน นะครับก็ใส่ฟิวส์เข้าไปใหม่นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับฝั่งนี้ คือ น่าจะ MOSFET ช็อตในฝั่งของ AC นะครับตรงจุดนี้ นะครับไม่มีอะไร แต่ฝั่งนี้ที่เราทำในฝั่งของ DC ไปนะครับฝั่งนี้ โอเคก็จะประมาณนี้ ตัว MOSFET ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนปลั๊ก AC เขาไม่มีมาให้ผมก็บัดกรีจ้ำเอา นะครับตัวนี้ต้องใช้ ปลั๊ก2เส้นนะครับ ถ้าใช้ปลั๊กเส้นเดียวมันจะไม่ทำงานนะครับต้องเสียบปลั๊ก2เส้นเลยปลั๊ก AC นะครับตรงจุดนี้ปลั๊กหนึ่งตรงจุดนี้ปลั๊กหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใส่ MOSFET เข้าไปแล้ว ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ผมจะปิดฝาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดสายไฟเส้นนี้นะครับสายไฟ AC ที่ผมบัดกรีเพราะฉะนั้น เวลา test เนี่ยจะ test ที่วัตต์สูงๆไม่ได้นะครับเดี๋ยว MOSFET ไม่มี sink เดี๋ยวมันจะช็อต ร้อนจนช็อตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ test ก็ test ได้ในวัตต์ สัก100 กว่าวัตต์พอได้อยู่นะครับเพราะว่าลูกค้าไม่เอาสายไฟมาให้นะครับ ก็เอาเป็นว่า test แค่รู้ว่ามัน run ได้ทุกช่องนะครับ ก็น่าจะพอนะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวไหนเอ่ยตัวนี้นะครับผมต่อขาให้นะครับ ต่อขาให้เอาลวดต่อนะครับ ลวดประมาณนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับเอาลวดต่อให้นะครับ ต่อแล้วก็เพื่อจะบัดกรีให้ได้นะครับก็จะประมาณนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ก็แน่นนะครับแน่น โอเคก็เดี๋ยวมาลองเทสกันนะครับว่า มันจะกลับมาทำงานได้ครบทุกช่องหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟ AC เข้านะครับ ไม่มีสถานะใดๆนะครับจริงๆไอ้สถานะตรงนี้เป็น LED Wi-Fi นะครับ มันเขียนว่า Wi-Fi LED แต่ว่าเขาไม่ได้ต่อนะครับ หรือว่าชุดนี้มันไม่มีชุด Wi-Fi นะครับเขาทำมารองรับ เฉยๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามา test กันนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วเครื่องมันจะ run เลยนะครับ เราจะมา test กันที่สัก100 กว่าวัตต์นะครับ เปิดเลยนะครับ นี่นะครับ สีแดงดับสีเขียวกระพริบเดี๋ยวจะต้อง run นะครับ run แล้ว นี่นะครับ run แล้วนะครับช่องนี้118 วัตต์นะครับ ผมสามารถ test ได้แค่นี้จริงๆนะครับเดี๋ยว ไม่กล้าเสี่ยงนะครับกับว่า MOSFET จะ ร้อนจนช็อตนะครับ โอเค นี่คือช่องนี้นะครับเดี๋ยวผม จะบอกว่าช่องนี้ช่องหนึ่งแล้วกัน ช่องหนึ่ง ช่องสองนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปช่องโน้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ไอ้ช่องนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็รันแล้วนะครับช่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องนี้นะครับว่ามันรันหรือเปล่า แค่ให้มันรันทุกช่องก็ถือว่าจบแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมเปิดไฟเข้านะครับติดแล้ว สีเขียวกระพริบนะครับ116 วัตต์19 20นะครับ โอเคสำหรับช่องนี้ก็รันเป็นปกตินะครับ ประมาณนี้ ก็เสร็จสิ้นไปสองช่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไป ดูช่องต่อไปเลยนะครับ อันนี้ขั้วหัก เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังนะครับ โอเค มา อันนี้หลอดไฟจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เปิดติดนะครับ รันแล้วนะครับ ช่องนี้รันได้122 วัตต์นะครับ ก็ถือว่ารันเป็นปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่องสุดท้ายนะครับ อีกช่องหนึ่งช่องที่ 4 อันนี้มือจับไม่มี เดี๋ยวผมต้องใช้2มือแล้วครับ เพราะว่าขั้วมันหักจะดึงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสต็อปแป๊บหนึ่งมาต่อนะครับ ผมก็ย้ายมาเสียบช่องนี้นะครับ อันนี้ขั้วหักนะครับ ก็ย้ายมาเสียบช่องสุดท้าย มา ถ้าช่องนี้รันได้เป็นปกติก็ถือว่าจบงานนะครับ เปิดเลย เครื่องเปิดติดนะครับ รันไหม รันแล้ว121 วัตต์นะครับ แต่ละช่องมันจะประมาณนี้นะครับ ผมตั้งแรงดันไว้ที่ 42 โวลต์นะครับ กระแสที่ 3.5 แอมป์แค่นั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือตัวปลั๊กของ AC นี้เขาไม่ได้ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นเวลา test เนี่ย ผมก็จะ test ได้แค่นี้นะครับ ต้องบัดกรีสายเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปิดฝาให้ sink ของตัว MOSFET ฝั่ง AC เนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ test ได้แค่นี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็ test แล้วนะครับว่ามัน run ได้ทั้ง 4 หัวนะครับ แต่ว่า run วัตต์เยอะไม่ได้ก็แค่นั้นนะครับ โอเคก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเอาไปใช้นะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ ก็ตอนมาเนี่ยมันใช้ได้แค่ช่องเดียวเขาบอกนะครับ แต่ผมไม่ได้ลอง แต่ตอนนี้ใช้ได้ครบทุกช่องนะครับ เปลี่ยนอะไรก็มี MOSFET 2ตัวฟิวส์1ตัวนะครับ แล้วก็ไล่หาจุดเสียอื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยากนะครับ กับการถอด ไม่ใช่ว่าถอดง่ายๆนะครับ ตัว MOSFET ฝั่ง DC นะครับ ถอดแล้วมันจะมี sink อยู่ข้างในอีกนะครับ ถอดยากมาก โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาทากาวไอชุดนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับผมก็เอากาวตาช้างนะครับ มาติดให้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าไปอย่าไปดัดนะครับ เพราะว่ามันคดนะครับ เห็นไหมครับมันคด เพราะว่า ตัวนี้ถูกกระแทกเข้าไปแล้วตัว body นะครับ มันยุบเข้าไปข้างใน มันก็ตะแคงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเอาไปเนี่ย ก็อย่าดัดนะครับ มันจะตะแคงจะเอียงยังไงก็เสียบเอาตามนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าจะให้แข็งแรงก็ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาอีฟ็อกซี่ติด ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ถ้าจะติดให้มันแข็งแรงก็ได้นะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้แต่อย่าดัดนะครับ ดัด หักเลยนะครับ ดัดก็หักอีกนะครับ เดี๋ยวตอนส่งกลับผมจะแพ็คไปอย่างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จ แต่ตอนนี้ test run ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ปลั๊ก AC ไม่มีนะครับปลั๊ก AC ไม่มีก็ test run เปิดเครื่องนะครับ แค่ดูว่าหลอดไฟยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ นี่นะครับ หลอดติดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อีกหลอดนึงก็ต้องเสียบอีกปลั๊กหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะคู่กับอันนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง test ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ติดเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้เดี๋ยวต้องเสียบฝั่งนี้นะครับ เอาออกยากด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบ ฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะ test หลอดไฟเฉยๆนะครับ ว่าไม่มีปัญหาอะไร test ว่าเครื่องเปิดติดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟเข้านะครับ นี่นะครับ หลอดติด ถือว่าเครื่องเปิดติดนะครับ เนี่ย ถ้าฝั่ง DC มันช็อต มันจะเปิดไม่ติดนะครับ แต่อันนี้เปิดติดทั้งสี่หัวนั่นแหละ คืออันเนี้ยมันถึงกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องของผม จะได้เอาไว้ดูงานซ่อมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กับการซ่อมถ้าเป็นกิจรุ่นนี้อาจจะเพิ่มค่าแรงขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ100-200 บาทนะครับ จาก ตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถอดยาก แล้วก็ถอดน็อตเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ช่างบ้านๆได้ซ่อมให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ ยังไงก็ ฝากกดติดตามอย่างที่บอกนะครับ เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้ตรงนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ